เดินทางถึงจังหวัดนครพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับโตโน่ ภาคิน และทีมงานโครงการ One Man and the River ค่ะ ที่จะว่ายข้ามแม่น้ำโขง เพื่อหารายได้ช่วยเหลือโรงพยาบาลของสองประเทศ ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนักแสดงแม็กกี้ จีระโรจน์ก็ได้เผยภาพโตโน่และก็ทีมงานค่ะก่อนขึ้นเครื่องบินไปจังหวัดนครพนม พร้อมข้อความระบุว่า พร้อม ครบทีม แฮชแท็ก One Man and the River แฮชแท็ก เปลี่ยนจากคำว่าขอเป็นคำว่าให้ ทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้นะครับ ซึ่งในโพสต์นี้ก็มีหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์มาคอมเมนต์ด้วยว่า สุดยอดครับ ปลอดภัยทุกท่านนะครับ และนอกจากนี้ค่ะยังมีทีมงานเผยแพร่คลิปของหนุ่มโตโน่ที่เดินทางถึงนครพนมเรียบร้อยแล้ว และกำลังนั่งอยู่ในรถตู้ ขณะที่ทีมงานลงไปเช็คจุดว่ายน้ำพร้อมแคปชั่นว่า ถึงแล้วนครพนม ทีมงานมาลงเช็คจุดว่ายแต่มีคนไม่ยอมลง โดยในคลิปโตโน่มีสีหน้าค่อนข้างเครียด เพราะเผยเหตุผลที่ไม่ลงจากรถว่า อยากเห็นวันจริงทีเดียวเลย ก่อนทีมงานจะบอกว่าโตโน่ตอนที่ลงไปในรถลงจากรถเนี่ยมีคนฝากให้กำลังใจโตโน่มามากเลยนะ
พี่โน่ ทำไมถึงไม่ลงไป
อยาก อยากเห็นวันจริงเลย
อืม เมื่อกี้ฉันลงไปแบบว่า เหมือนคนในท้องที่อะเขาบอกว่าฝากบอกโตโน่ด้วยนะว่าเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะอะไรเงี้ย อืมโตโน่ไม่ลงหรออะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าอ๋อพี่โน่ไม่ได้ลงมาค่ะอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าฝากบอกด้วยนะว่าเป็นกำลังใจให้แบบสู้ๆนะอะไรเงี้ย อืม ตื่นเต้นเนาะ เจอกันมันจริง
แล้วก็ยังมีดราม่าตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับโครงการนี้ของโตโน่ ภาคิน หลังจากมีภาพที่หนุ่มโตโน่นะฮะเข้าไปทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายนะฮะที่อุโมงค์น้ำในคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ โดยมีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งนะบอกว่าเป็นนักศึกษาคณะดังกล่าวนะโพสต์ข้อความว่าถึงข้อสงสัยว่าอยากพูดในฐานะคนที่เรียนคณะนั้นคณะที่ให้โตโน่ไปใช้บริการอุโมงค์น้ำและวัดค่าปอดก่อนนางจะไหว้ อาจารย์ที่คณะบอกตั้งแต่ปีหนึ่งว่าอุโมงค์น้ำเนี่ยแพงไม่ค่อยเปิดใช้ แต่เรางงมากว่านิสิตเข้าไปไม่ได้เรียนรู้อะไรกับอุโมงค์น้ำนี้เลย ไม่เคยเปิดให้นิสิตดู แต่โตโน่เข้าไปใช้ไม่เสียเงินได้ไง ไม่ว่าจะทำ lab test หรือว่าอะไรไม่เสียค่าบริการให้คณะสักบาท ซึ่งก็ดูได้จากการที่คณะไม่อยากเก็บเงินด้วย ซึ่งมันแย่มากเลยนะ อุโมงค์น้ำไม่เคยเปิดให้นิสิตนี่ขออภัยครับนิสิตใช้หรือศึกษาอย่างมากก็แค่เข้าไปดูไม่เปิดเครื่อง ให้นิสิตดูเพราะว่างบมันแพง หลังจากทวิตออกไปนะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิง เรียกร้องครับให้ทางคณะและก็มหาวิทยาลัยเนี่ยออกมาชี้แจง ว่าดาราหนุ่มเนี่ยใช้งานฟรีจริงหรือไม่ และเหตุใดดาราหนุ่มครับที่เป็นบุคคลภายนอกถึงสามารถเข้าไปใช้งานได้ ขณะที่นิสิตในคณะกลับไม่สามารถใช้ประโยชน์เพื่อการศึกษาจากเครื่องดังกล่าวได้ครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ